ก็กราบสวัสดีครับ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ อันนี้คือคลิปแรกของช่องพวกเรานะครับ กับดิวกับเติ้ลนะครับ นี่คือคลิปแรกนะครับ ทุกคน
ครับ
ผมชื่อดิวนะครับ ส่วนคนข้างๆผมที่แม่งกวนส้นตีนนะครับ นั่นชื่อว่าเติ้ลนะครับ
ครับต้นต้นเอกต้นข้างไข่ดิวครับ
อ่าครับ พวกผมกับเติ้ลได้ทำการเล่นไปแล้วประมาณสิบนาทีกว่าๆก็เลยมีของประมาณนี้นะครับ
นี่ครับ
โอ้ย โอ้ย
แตกเลยเย้ย
วันนี้พวกผมจะมาเล่น มายคราฟ นะครับ เพราะว่านี่เป็น อี พี แรกของพวกเรา ใช่ เราจะเล่นจนกว่าเราจะจบมังกร แล้วก็มีชุดเนเธอร์ไลท์เต็มตัวนะครับ
จะมีจะมีตอนไหนเนาะเนี่ย
เออ เล่นไปเรื่อยๆเล่นกับคนดูไปเรื่อยเติ้ล
เนี่ยอยู่กูตัดตัดไม้เซิร์ฟเนี่ย ตัดไม้ไม่ออกเลย
ยังขุดได้เลย
เอา
ไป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 หาของมา
เอาไปไป ไปดิไปดิไปดิ ไปดิ
เราไปหาอะไรกันดีอะเอ้ยนี่ไงเติ้ลเราเจอถ้ำละกูเจอถ้ำที่กูทำตกละ
ไหนวะ
นี่
เออเออกูวาร์ปได้เนี่ย
ฮะเดี๋ยวนะอะไรอะไรอะไรคือถ้ำทำทำตกนะเพื่อน
ฮะ
อะไรคือถ้ำที่กูทำตกนะ
ไม่รู้ว่ามึงอย่างมึงบอกว่ามึงเจอถ้ำใช่ไหม
เออ
ปึ๊บมึงบอกมึงกำลังขุดเหล็กปึ๊บอย่างนี้มึงก็ตาย
<laughs> ไม่มึงวาร์ปกูมา
อ๋ออ๋อทีพี
เออ
เรากูก้อนเดี๋ยวมึงไป เออกูทำได้
เฮ้ยเฮียหยุดตีกันดิขอร้องล่ะ
ไปไปไปเรา
คุณเติ้ลครับคุณเติ้ลจะไปหาอะไรครับเนี่ย
หาแกะครับ
เนี่ยก็นี่ไงครับ
ไม่ครับนี่หมู
เออ เออโอเค
เฮ้ยแกะดำอ่ะอู้แกะดำอ่ะอู้แม่
เอ้า
อู้ตายเลยอู้นี่แต่วิธีฆ่าฆ่าหมูเนี่ย
ฮะ อ๋ออย่าไปฟังมันนะครับท่านผู้ชมมันมันหลอนไอ้แค่นี้
มึงมาจากไหนก่อน
<laughs> คิดว่ามีดอกไม้ในมือแล้วกูกลัวบ่
ลองดูไหมล่ะ
คลิปแรกของเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะเก่งๆอยู่เพราะว่า เพิ่งเคยอัดครั้งแรก ส่วนมากพวกผมจะลงคลิปช่วงประมาณ ช่วงเสาร์อาทิตย์นี่แหละครับทุกคน ท่านผู้ชมทุกท่าน ไปหาของกันดีช่วยกันหาของดีเติ้ล
ดูของกูดิ
มึงจะขุดแร่ทองแดงมาทำไมวะ
ทำกล้องไงทำกล้อง
ไม่ได้ลงมอดกล้องไอ้เหี้ย
เอา
ไว้ค่อยลงมอดกล้องตอนมีคนดูเยอะๆมึงว่าจะมีป่ะช่วงแรกอะ
ไม่มี
มึงว่ารอบเดียวติดป่ะกระดูกหมา
ฮะ
ไม่ติด
ลองดูลองดูอ่ะ
ไม่ติดหรอมึงมีป่ะ
อืม
เดี๋ยวเอาดีดิคนละรอบคนละรอบ
เอ้าติดด้วย
โอ้ อะไรอ่ะ
โอ้ติดด้วยกูดวงดีว่ะ
อะไรอ่ะ
มานี่มานี่ทุกคนมานี่ มานี่มานี่มานี่
เออ ผมลืมบอกไปนะครับทุกคนว่าไอเติ้ลน่ะมันนั่งมันนั่งเล่นอยู่ข้างๆผมใช่ มันเลยมีเสียงมันแทรกเข้ามาเอ๊ะต้องพูดว่าเสียงหมาแทรกเข้ามานะครับทุกคน
ดูดูดูนี่นี่อีกตัวเนี่ย
เอ้า
อีกตัวเนี่ยมาเอาดิ
นะ
เนี่ยข้างๆ
กูไม่มีกระดูกแล้ว กูไม่มีกระดูกแล้วเพื่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ไปไปเพื่อนไปกันเถอะ
เอ๊ะถ้ากูตีมันมันจะไล่กัดกูอ่ะ
กูไปก่อนแล้วกัน ไอ้เหี้ยเติ้ล
อ๋อไม่ไล่เลยใครปรับเอ easy ว่ะ
เอ้า ก็ต้องปรับ easy ป่ะวะช่วงแรกๆเราเล่นเนาะ เดี๋ยวมันก็ตายห่าหรอก
ความรู้สึกกูใช้
เราจัดคลิปทุกกี่ทุกกี่นาทีดีวะเติ้ล
อืม
สามสิบนาทีปะสามสิบนาทีแล้วค่อยตัดออก
ใช่
แล้วค่อยตัดค่อยลงคลิปอีกทีนึง ถ้าเกิดว่าทุกคนดูคลิปนี้แล้วเกิดอาการแหลกเอ๊ะเกิดอาการคลิปมันกระตุกหน่วงๆก็ ไม่ต้องสนใจนะครับเซิร์ฟมันกาก แต่ว่าถ้าเป็นอาการแหลกก็บอกผมได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยน shader ให้เพราะคอมไม่แรงขนาดนั้นครับ แล้วจะเดินวนกับกูทำไมเนี่ย
อืม
จะเดินวนกับกูทำไมเนี่ย
ทุ่งสวรรค์
<laughs>
เห็นไหมดอกไม้เต็มเลย
ทุ่งซาวาน่ามันเป็นดอกไม้เหรอวะ
อืม
ใช่เหรอ
อืม
ต้องอะไรนะ มันเป็นทุ่งไม่ใช่ทุ่งซาวาน่าไม่ใช่เหรออันนั้นมันทะเลทรายไม่ใช่เหรอเติ้ล
ไม่เห็นดอกไม้สีเหลืองสีแดงสีขาว
แล้วมึงหายไปไหนแล้วอะ
ดีไก่อยู่
ไหนวะ
นี่หมาหมากัดตายที่
เอาไอ้เติ้ลหาย
อ่ะ
มึงหายไปไหนอะ
อยู่นี่แหละ ดูหน่อยอยู่นี่รู้
เห็นละเห็นละ ถ้าทุกคนอยากให้เราเล่นมอดอะไรก็บอกกันได้นะครับอย่างเช่นมอดผีเป็นต้นนะครับ <laughs> ได้ร้องกันแน่บอกเลย
<laughs> มีหัวอะไร
อันนี้พวกผมไม่ได้ลงมอดอะไรเลยนะครับแค่เล่นโปรตามปกติเลย แล้วไอ้เติ้ลหายไปไหนอีกละ
อยู่ในน้ำเลย
มาเฮ้
ไปไหนวะความความรู้สึกกูช้าชิบหายเลย
ด้านด้านหลังมึงอะ
ฮะ
ด้านหลังมึงอะ
อ๋อ
มา มึงบินมาเลย
บินไปไม่ได้
ทำไมวะ ไม่ไม่มึงจะไปไหน
ก็มาหามึง
กูอยู่นี่
อีซี่นะ เออไอ้ที่
<laughs> อ่ะเติ้ลมาครับมาครับไอ้นี่กันเถอะไอ้ที่นอน
เออที่นอนกูไม่มี
มึงครับได้ยัง
มันมีขนแกะ
กูมีอันเดียวอ่ะอ่ะงั้นคืนนี้เราเป็นไอ้นี่กันเถอะทาซานกันเถอะเติ้ล
อยู่ ฮะ
อยู่บนต้นไม้กัน
เออได้ได้ได้
คุณเติ้ลครับคุณเติ้ลคิดว่าจะสร้างแบบบ้านแบบไหนดีครับ
อ่า อ่า เออสร้างสร้างห้างหลบผีครับ
ฮะ
ผีมันจะมีตัวไหมเถอะ
มันไม่มีเราไม่เล่นมอดผีแต่ถ้าท่านผู้ชมอยากให้เราเล่นมอดผีเราก็จัดให้ ไอ้เติ้ลเราเจอแกะแล้ว
เอามาเอามา เข้าถูก เอาไปไป
เติ้ลถ้าเกิดช่องเราดังจะเป็นไงวะ
ต้องเปิดหน้าแล้วไหมอ่ะ <laughs> ต้องเปิดหน้าแล้วไหม
เอ้ ยหยุดเลยหยุดเลย
ต้องเปิดหน้าแล้วไหมอ่ะ
ได้ขนแกะมาคนเท่าไหร่วะเมื่อกี้ฆ่าไปกี่ตัวนะ
สอง
สองกูมีหนึ่งกูมีหนึ่ง
ต้องต้องการ ต้องการ
ไปเอาไอ้นี่ปะไอ้สีจากดอกไม้อ่ะ กูได้ละมามามึงมานอนมานอนไอ้เหี้ย เอาขนแกะมาให้กู
รอแป๊บกูลองไปหา
อืม
เอออุ้ย ข้ามแบบนี้ โอ้ย
มึง entertain คนดูได้ไงวะไอ้เหี้ย
เหี้ย
อันนี้มึงโง่หรือมึงแกล้งโง่
กูโดดไม่ได้จริงๆ
<laughs> มานี่ด้านหลังมึงอะเติ้ลเอาขนแกะมาโอ้ย
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ
เอ้ยมาเดินมา อ่ะเต้นนอนไปเต้นไป
นอนไม่ได้
นอนได้แล้วมึงนอนได้แล้วมึงอย่ามาเฮ้ยเต้นเราจองหน้ากันเราเป็นหวานใจกัน
โอ้ยสัตว์เฮ้ยเอเฮ้ยกูเตียงกูเตียง
<laughs> เอาไม่เอาที่นอนไปด้วยอ่ะ
เขาเขาเขาเรียกว่าที่นอน
กูกูกูจะเรียกที่นอนอ่ะ
เขาเรียกว่าเตียง
กูไม่เรียกเตียงกูจะเรียกที่นอน
อุ้ยเหี้ยเจ็บเจ็บเกือบไปที่หนึ่ง
หืมเติ้ล
ฮะ
กูเกือบไปหวันแล้วเพื่อน
ดี
เติ้ลกูเกือบไปหวันแล้วว่ะ
อ่ะ
กูเดินกูเดินกูเดินมาอย่างงี้ใช่ปะ
อ่ะฮะ
แล้วกูก็ล่วง ใช่แล้วกูก็ล่วง
วัดลึกปะ
กูตก ไม่ลึกเพื่อนไม่ลึกไม่ลึก
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย เอาตอนเหลือสองหัวใจเฮีย
<laughs> ตายตายตายเหี้ยลงไปข้างล่างดีกว่า
แล้วแบบ
มีอาหารแดกไหมนะ
กูไม่จำเป็นต้องกิน
ตายไปเหี้ย
เอาหมด
อย่าลืมนะทีพีไม่ได้อะ
อืม
ตายเหอะตายเหอะขนาดนั้นตายเหอะ
ดูดูท่าข้างล่าง
โอ้ยอีเหี้ย เอ๊ะ
ซอมบี้ไม่หาไม่รอด
เติ้ล
อืม
อันนี้ปรับโหมดเลยเนี่ย
กูกูกูไม่ได้ปรับ
เดี๋ยวนะขอดูก่อน แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอดูใน แอปไอ้นี่ก่อนนะครับ รู้สึกว่ามันดูแปลกๆ
เนี่ยดูดูอย่างของกูละ โอ้โห โอ้ย
ปรับอะไร
เนี่ย
โหมดเงียบสงบเหรอ
อืม
ปรับปกติละก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันในนี่
เออเดี๋ยวกูกดออกจากจากหน้านี้ได้เอามา
ไอ้เพื่อนระดับเราแล้วเพื่อนปรับยากไปเลย
บัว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 ได้
อย่าปรับแล้วปรับแล้ว
หืม
กูปรับแล้ว
ปรับแล้ว
อืม
ถามจริง
อัดคลิปประมาณสามสิบนาทีใช้เวลาลงช่องกี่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 นาทีเอ้ยเติ้ล
เดี๋ยว เดี๋ยว
กูเห็นแล้วนะกูเห็นแล้ว แต่ว่ากูก็ดวงดีกว่า
อ๋อ
กูเจอเพชร ไม่ใช่ก้อนเดียวจ้ะ
เกิดโดนลาวาไหม
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราผมกับไอเติ้ลก็ได้ทำการเจอเพชรกันแล้วนะครับ
เจอเพชร เจอเพชรไงเนี่ย
คุณเติ้ลครับคุณเติ้ลได้สร้างบ้านแบบไหนดีครับ
เออไม่รู้ เชี่ยเชี่ยเชี่ย
เอาว่ะเจอเพชรว่ะ
ดีมากเลย
คุณคิดว่าจะสร้างบ้านต้นไม้หรือว่าอะไรดีครับ
เออ ไม่รู้น่าจะแบบอ่า
เติ้ล กูค้าผิดว่ะ กูจะค้า pickaxe
เอาปะล่ะ
กูได้ขวาน
<laughs> ตอนนี้กูมีเพชรอยู่สามสามก้อนเลย
มาที่ทำมาเอามาเอามาเอามา
เอา ถ้าว่ามันไม่โดนลาวาเผานะ อ่า
หนึ่งก้อนพอ
มันก็
อย่า thank you ครับคุณเติ้ลเอ้า
เออ
โอ้ยตา
เอออู้เจ็บ
เอ้ยเพชรจะไม่เข้าตัวกูเลยเพื่อน
อ่ะ
เพชรจะไม่เข้าตัวกูเลย
อ่ะนี่อ่ะ
อ๋อทำไมยังเป็น powerful อยู่อ่ะ งั้นขอดูในเครื่องมึงหน่อย
หาของ
เอาเอามีทอมมี่ละมีทอมมี่ละ
น้ำเมา
อุ้ยเหี้ย
เปิดมาก็เห็นเลย มาเดี๋ยวมา
อืมขี้เกียจลงไปว่ะเติ้ล
ลองลองมาเฮ้ย ขนาดนี้
โอเตอร์เจ็บโอเตอร์เจ็บมากเลยเพื่อนเลือดไม่ลดเลยเพื่อนเจ็บมากเลย เออทำไมทำไมหลอดอาหารกูไม่ลดเลยวะ
ฮะ
ไม่หลอดอาหารกูไม่ลดเลยวะรีเซิร์ฟปะ
อืม
เอ้ยค่อยรีก็ได้ค่อยรีก็ได้ค่อยรีตอนคลิปหน้า เพราะว่าเราอัดมานานละมันจะเสียเวลา
เออ
เป็นคลิปแรกที่เราจะไม่ตัดออกไปสักช่วงหนึ่งเลยนะครับ คือกี้ก็คือกี้จริงนะครับทุกคน
เออหมากูช่วยหน่อยเออ
เมื่อกี้มึงจะตีหมาตัวเองทำไมวะเติ้ล
ไม่กูไม่ได้ตีหมา
มึงตีหมา
เอาเหรอ
มึงจะตีหมาตัวเองอ่ะ
มานี่มานี่มามานี่มาเดี๋ยวกูให้อาหารเอาอาหารกูหาย
แย่ว่ะเฮีย แล้วหมามึงชื่ออะไร
ฮะ
หมามึงชื่ออะไร
ชื่อโบครับ
ไหนบอกคนดูหน่อย
เออชื่อโบครับชื่อโบ
แต่ถ้ามาดู footage อีกทีนึงน่าจะต้องดูว่าเสียงมึงดังหรือเบา ถ้าเบาก็น่าจะต้องปรับ ถ้าให้มึงมาใกล้กว่านี้มาใกล้กูกว่านี้ เติ้ลอ่ะอ่ะ เอามันจะฆ่ากูเมื่อกี้แล้วมันก็โดน
แตกเลย
<laughs> แล้วแม่งก็ไอ้นั่นเนาะ เราทำไปเรื่อยเติ้ลเราจะไม่ท้อ
เอออุ้ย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 ดิวดิวเพื่อนดิวดิวแตกเรียบร้อย
อะ
<laughs> เรียบร้อย
เติ้ลเติ้ล
อะอะไร
เติ้ลหมามึง
ทำไม
เติ้ลขวดไปตีมึงไงแล้วมัน เติ้ลไอ้เติ้ลไอ้เติ้ล
ตายเหี้ย ตรงนี้แตกแน่เหลือแน่
โอ้ยเหี้ยเติ้ล
โอ้โห
หรือมึงเกิดไหนอ่ะ
เอานี่ไง
อ๋อโอเคหมามึงไปนั่นละ ไปเถอะ
ฆ่าทิ้งแม่งเลยเนี่ย
เราแยกทางกันเถอะ
ฆ่าทิ้งแม่งเลย หมาบู้กูเนี่ย เอามาเกะกะไอ้เหี้ย
กูว่าตัวเหี้ยอะไรวะอ๋อกูนึกว่าผีไอ้เหี้ย ตายกูตาย เดี๋ยววะ
ดิวมันตอนนี้มันเลิกตรวจแล้ว
ใช่ใช่สมควรอยู่แหละ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูรีบไปหาแล้วกันนะ
เออเราเราจะ live stream ช่วงไหนนะเติ้ล live stream ช่วงหกโมง ถึงสามทุ่ม
ได้นะ
อืม
ได้หมดเลย
อุ้ยไม่ตายไม่ตายวะเติ้ลกูไม่ตายวะ
เอาเหรอ
เกิดเลือดหนึ่งหัวใจแต่กูไม่ตายวะ กูเก่งปะ
เดี๋ยวหา
<laughs> เฮ้ยเจอ skeleton เจอ creeper เต็มเลยแต่ไม่หวั่น เพราะว่าจะตายแล้ว
แล้ว เราแม่งตายด้วย
ตอนแรกกูจะหยิบบล็อกขึ้นมาแล้วปิด creeper ไว้ใช่ปะ บล็อกหายไปไหนไม่รู้หมดละ
อายุกูกำลังไปหา
อยู่ไหนอะ
อยู่แถวๆป่าขาวๆ เด็กมันจะอมขาว
ไม่อมข่าวไปอมเฮียอะไรวะ
ไม่รู้
ไอ้ไม่ใช่เหรอไม่อมไม่อมน้ำแข็ง ไหนวะมึง
เออ กูอยู่ตรงถ้ำโค้งป่า ตัวที่เอามาตอนนั้น
เราไปหาที่สร้างบ้านกันปะเอากูเจอมึงละ เราเต้นตัดไม้กันปะ
จับท่ามัน หมาตีตายหาย นี่มึงมึงกินนี่มึงกินนี่
ไม่ถ้าเกิดว่า live stream บ้านกูไม่ได้ก็ live stream บ้านมึง เพราะว่ามันเสียงมันดัง เสียงยายกูดัง
เอาไปนะ
อย่าฆ่าหมาวะหมามันจะฆ่ากูอะเติ้ล
เอาดิ
ไม่เอาเดี๋ยว เราหาหมาด้วยความยากลำบากได้ไหม
เนื้อแกะนี่ไม่มีหรอไม่มี
มีมี เนื้อแกะมีเนื้อแกะมี
เออว่ามี
เสียงเพลงอย่างดังเลยทุกคน ผมจะลงคลิปจนกว่าคนดูผมจะถึงล้านวิวเลยครับทุกคน <laughs> โคตรหวังอะ
บัง
หวังสูง
แบบบังสูงก่อน
อืมเฮ้ยคนก็ทำช่องแรกเขาไม่
เอาเยอะเว้ยเดี๋ยว
มันมันไม่ดังแต่ต้นอยู่แล้วเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
สองล้านอ่ะปึ๊บ เปิดหน้าวะ
<laughs> พอเลยพอเลยสองล้านพอเลย สองล้านมัน ไม่รู้ว่าว่าเดี๋ยวนี้ยุคสมัยนี้มันง่ายหรือเปล่า แต่เราคือเราเก็บไม้เราไปสร้างบ้านกันเถอะ
ทำไมไม่มีคนเพชรวะอ๋อเออว่ะต้องขุดเพชรเอ้ยต้องขุดเพชรเอง
ฮะ มึงลืมเหรอแต่ว่าเราไปขุดเพชรกันน่ะมึงลืมเหรอ
ลืมเออกูศึกษาเหี้ย
แล้วก็มึงกินเนื้อซอมบี้อ่ะ
เอาล่ะ
เออมึงเล่นไหมครับยังไงไม่รู้วะ
ลืม กูเล่นกูเล่นมาเอ๊ะไม่เล่นมาเอ๊ะปีกว่าๆแล้ว
อืม
เออเรากูแดก
แล้วนี่นะครับคนที่มันไม่ค่อยได้ไอ้นี่เอ่อเล่นไหมครับ
อืม
คุณเติ้ลครับเราสร้างบ้านแบบไหนดีครับ
เออ
แต่ก่อนอื่นครับรหัส
โมเดิร์นครับ
ที่ลงที่โล่งๆก่อนตอนนี้
ต้องหาทำดีๆเดี๋ยวจะตายก็พอ
ใช่ บอกตัวเองก่อนไหมเติ้ล
กูสุดจุดอึดจุดทุนมาแล้ว
ตั้งแต่ยังไม่ทันอัดคลิปเลยมึงตายไปกี่รอบแล้ววะ
สองสามรอบเอง
โอ้ไม่ติด
พอเลย เออบอกกูอยากลองให้อาหาร
เออเดี๋ยวขอคาไปนี่ก่อน
ยูยูเราใช้อย่างอื่นนอกจากเอออันนั้นได้ด้วย
อะไรอ่ะ
นอกจากกระดูกด้วยแหละ
คืออะไรอ่ะ เนี่ยเหรอ
เอให้เออให้อาหารมา
แต่มันก็ไม่รักกูอยู่ดีเปล่าวะ มันไม่รักกูอ่ะ กูให้อาหารไปแล้วมันไม่รักกู
เออ ของแตกเลยนี่
มึงคราฟไม่เหรอ เอาหายอ๋อ
ยู
ว่า
เดินทางไหนทาง
ไหน
ไม่ได้
อย่าตีกูนะอย่าตีกูนะกูกลัวนะ กูระแวงนะเมื่อกี้ กูกินสเต็กย่างเดี๋ยว
เหมือนกัน อืมเอาด้วย อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ขอปนกัน
เฮียโจรปล้นสเต็กกูไอ้เฮีย
ก็เสีย
เออเติ้ลดึกละนอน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  หรือว่าหรือว่าเราหรือว่าเราทำคอนเทนต์ดีเติ้ล
บอดนอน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 
อ๋ออะไรอ่ะคอนเทนต์เถอะ
นอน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  นอนดีกว่านอนน่ะมันดีกัน
<laughs> อุ้ยขโมยเตียงแล้วหน่อยเฮีย
ไม่ได้
จะขโมยเตียงโยนทิ้งแล้วหน่อย
ไม่ให้ เอาดอกไม้มาเลย
เออเติ้ล เรายังไม่ทันแนะนำอายุตัวเองเลยนะเว้ย
ไงวะ
อายุตัวเองอ่ะ
อายุอ่ะ
เออ
อายุสิบสี่จะสิบห้าปีนี้แหละ เดือนเดือนหน้า
อ่ะอ่ะพูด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 กับไมค์พูดกับไมค์ พูดกับไมค์พูดกับไมค์
พูดว่า
อายุมึงอ่ะ
อายุผมสิบสี่
เอาดังกว่านี้เด้อ
วันวันเอวันเอว่าวันเกิดผมอยู่ เอ๊ะให้ไม่บอกกัน
เอาเอาแค่อายุมึงก็พอไม่ต้องบอกมันเกิด
สิบสี่สิบสี่
อ่าเย่ ส่วนผมสิบห้านะครับ ทุกคน ไอไอเติ้ลมันเกิดห้าสามส่วนมันก็หายไปไหนไม่รู้แล้ว เติ้ลมึงหายไปไหนอีกแล้ววะ
ฮะ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็ได้เป็นคอนเทนต์โซโล่หรอกเพื่อน
ไงวะ
เติ้ลนักหลงทาง <laughs> ยาวขอคอมเมนต์ไปเลยนะครับทุกคนแฮชแท็กเติ้ลนักหลงทาง
กูเจอท็อต เจอเออเจอกูช็อต จะปัดเข้าบ้าน โอ้ยเช็ดเช็ดหมากูแตกไม่ไม่แตก
ช่อง ช่องนี้จะเป็นช่องแบบผมกับไอเติ้ลสองคนนะครับไม่แต่ไม่รู้ว่าจะมีแขกแขกมาอื่นแขกมาด้วยไหมต้องรอดูอีกทีนึง
แดกลูกพ่อลูกพ่อมานี่ อย่าไปยืนตรงนั้นอีกนะ มันไม่ดีนะลูก
<laughs> อุ้ยปาเติ้ลมา
ผมเอาเนื้อหมูอ่ะ
หาที่ตั้งบ้านกัน ไปไปเถอะไปเถอะไปหาที่สร้างบ้านเถอะ
หมาคือตายแล้วครับ
มาไหนหางหมามึงอะ
ไม่มี
ไม่มี หมาไม่มีหางอ๋อโอเครู้เรื่อง โอเค หมาไม่มีหางอ๋อโอเคโอเคโอเค
<laughs> หมาขาดเมื่อกี้ไงโดนกูระเบิด
มิติใหม่มิติใหม่เฮ้ย
<laughs> กูพากูเปิดโลกเอง
แต่ละที่โล่งๆที่เราเจอนั้นไปไหนแล้ววะที่โล่งๆที่เราเจอตอนนั้น
ไม่รู้หายไป
เต้น
อ่ะเราเออเราวนกลับที่เดิม
ใช่ใช่ เราวนกลับแล้วไปทางนี้ไงทางนั้นมันทะเลไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เต้นเต้น มึงคิดว่าแบบ เสียงกูจะชัดปะในในในเกมอะ
พอได้พอได้
ต้องรอดูอีกทีนึง ถ้าเสียงไม่ดังอีกโอ้จบเลยนะ แล้วช่องแรกเราคลิปแรกเราปล่อยไปเป็นแย่เลยนะคลิปแรกเราอะ
ไอ้แย่ฝึกฝึกทำช่องไง
อืมเราเพิ่งทำคลิปแรกของเรา แล้วก็มึงก็หายไปไหนไม่รู้ละ
หลังนี่ไกลเลย โอ้เพื่อนเนียนเนียนมากเพื่อนเนียน โคตรเนียนเลย
<laughs> เฮ้ยแกล้งทำไมไม่เห็นกูดิ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่วะ
เสื้อมูฟู หมากับแกะตายกูขอเนื้อแล้วกันนะพวกเนื้อพวกเนื้อหมา
เฮ้ยแย่ว่ะเฮียหมาเขาอุตส่าห์ไปล่าเนื้อมาอุตส่าห์จะมากิน
มันกัดเฉย
หมาหมามันก็ต้องหาอาหารเปล่าวะ
ๆหาอาหารแต่แต่แต่มันไม่ แดกไงมันแบบ
แต่เราขุดอ้อยไปได้ปะเอ้ยเราตัดอ้อยไปได้ปะ
อืม อืม
ไปทำสมุด enchant แล้วก็ฟาร์มอ้อยกันเถอะเพื่อน มึงก็รู้ว่าชอบฟาร์มอ้อยเฮ้ยเติ้ล
ฮะ อะไรอ๋อ
ไอ้เหี้ยกูต้องเอ้าไอ้เหี้ยมึงก็ตกมากับกูเนาะ
เออ เออเออ กูโทษโทษทีโทษที
นี่ทำคอนเทนต์ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
มึงทำคอนเทนต์ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อกูเดินตกจริงๆ เอาเดี๋ยวเป็นไง
ขึ้นมาได้แล้วหมาเป็นห่วงมากเพื่อนหมามันลงไปตามมึงเลยอะ
วะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ไว้แล้วจบไว้แล้วจบ episode นี้แล้วเราค่อยลงคลิปเอ้ยค่อยเราหาลง mod ลง ให้ผู้ชมเขาแนะนำมา mod อะ
อืม กี้แตกไอ้
<laughs> เราไม่เอา mod ผีหรอก
อ๋อ
เราต้องให้โหวตให้ท่านผู้ชมโหวตว่า mod ผีหรือ mod อะไร ก็ส่วนมากเอา mod ผีได้เลยวะ มันเป็นการคาดเดา
ครับเรือครับ ครับเรือไอ้ ไปขี่อะ
ไม่ไม่เราออกจากเอ้ยถ้าเราเจอเขตนี้แล้ว
เออ
โล่งๆเลยเพื่อนสร้างบ้านตรงนี้เลยปะ
ได้ได้ได้ มา ลงขุดหินมาเยอะด้วย ห้าสิบกว่าก้อนเลยนี้
เดี๋ยวสร้างนี้แหละอุดมสมบูรณ์ดี ไป ใครสร้างฐานเดี๋ยวกูสร้างเองก็ได้ นี่มีแบบปะ มึงจะตั้งจุดเกิดทำไมเติ้ล เราครับเราเซฟเตียงนอนก็ได้ปะมันขึ้นใน มายคราฟ กูเนี่ยเราต้องตัดทิ้งใช่ไหมเนี่ย
ต่อไป
เฮ้ยเหี้ย คลิปหน้าทำดีกว่านี้นะมึงอย่าหลุดอะไรล่ะไอ้เหี้ย
ไปไหน
มึงพยายามไม่ใช้พวกอะไรอย่างนี้ดิเราอุตส่าห์มาทำคลิปนะเว้ย อะไร เออเรื่องของเราหามึงดิ หาเนื้อไปแดกเอาเนื้อไปแดกไป เนี่ยเนื้อเนี่ย อย่าให้หมามึงนะ เฮ้ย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  ยิ่งพูดก็ยิ่งยูนะมึงเนี่ย
ทำอะไรลูกพ่อเดี๋ยวลูกไม่ได้กิน
มันเป็นรูปมึงตอนไหนวะ มันเป็นรูปมึงตอนไหนวะเพื่อนเอ้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้ไง โดน creeper ระเบิดเกือบแตกไอ้
เราสร้างบ้านแบบแบบสไตล์ง่ายๆ
อืม
เราจะนะอันนี้เดี๋ยวนับช่องก่อนนะ
เดี๋ยวอุดน้ำก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ทางต้องทางน้ำครับ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ต่อไปซอกช่องช่องนึงดีกว่า ตึ้ง เราตัดตรงนี้ออกปะเพื่อไปที่ตอนนี้เลย ผมขอตัดตรงนี้ออกไปนะครับแล้วก็ทำไปตัดตรงนี้ทำบ้านเสร็จเลย
ต้องการ ไม่มีข้อแม้ ฉันการันตี ไม่เคยผูกมัด
เอาละอันนี้คืออันนี้คือทำอะไรอยู่ครับเนี่ยตอนฝนตกเนี่ย
เออก็ ดูอ้อยทำอะไรไม่รู้
<laughs> ทำแล้ว
ไม่เคยเศร้าสี แค่อยากทำอย่างนี้ มันก็เท่านั้นเอง ไม่ต้องเกรงใจอะไรฉัน แค่ยิ้มก็พอเพียงเท่านั้นอย่าต่อรองได้ไหม รักมัน ไปความใส่ใจที่เอามาให้กัน ไม่ขออะไรตอบฉัน
เอาละครับทุกคน ตอนนี้พวกผมเติ้ลกับ dew ได้ทำการ สร้างบ้านจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าเสร็จไหมเติ้ลยังไม่เสร็จเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเราเหลือชั้นสองอีก แต่ว่าเราปิดไว้ก่อนเพราะว่ามันมันจะดึกแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ เดี๋ยวพาชมบ้านกันนะครับทุกคน อันนี้คือบ้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรานะครับ จะมีเป็นโซนนี้เป็นโซนเก็บของ โซนเตาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นห้องแล้วก็มีเตียงนอนของเรานะครับทุกคน ซึ่งตอนแรกเตียงนอนพวกเราอยู่คู่กัน แต่ว่ามันจะเซ็ตหยอกผมผมเลยเอาเอานี้ออกมา <laughs> เอาละครับทุกคน ผมขอปิดคลิปแรกไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน